지하 일 층입니다. 뒤쪽 문이 열립니다. 올라갑니다.
ไปลูกออกจากนี้ไปลูก พร้อมแล้วนะลูกนะ
จำฮาร์เลย์ได้
ไม่ได้หรอกมากี่วันก็ลืมเหมือนเดิม รถเราอยู่คันไหนคะลูก
ไหน
นี่อ่ะอยู่คันไหนอ่ะลูก
พี่เพลงนั่งกับพี่เบลนะคะ
ได้ได้ เจอหรือยังลูกเจอรถเราคันไหนคะ โอ้พ่อไหมเห็นรถเราใช่ไหมลูกคันไหนคันใหญ่ไหมลูก คันใหญ่สวยไหม สวยไหมคะลูก